ขาให้ก็ได้ เดี๋ยวเราไม่ยัดตัวก่อน อืมพูดสิ พูดสิ โอ้ เดี๋ยวขออนุญาตกินกาแฟก่อนนะคะไม่มีเสียงละเสียงแหบละ นะ โอ้ยแล้วหนูก็อยู่อย่างนี้ลูกหลับมานานแล้ววันนี้ยังไม่ได้หลับเลยเดี๋ยวคุยกันหน่อย นะคะขออนุญาตกินกาแฟก่อนนะ แป๊บนึงเอาแว่นตาเอาก่อน ยอมนะแอะนะไม่ได้บอกว่าขออนุญาตแล้วไงยายเจ็บหัว เอาเอาต่อเอาต่อมีแรงละ อืม เอาต่อ สวัสดีค่ะ เช้านี้อารมณ์ดีนะคะ คนสวย ว่าไงคะ วันนี้นางสาวไทยปีสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปดอารมณ์ดีเหรอ ยิ้มหน่อยสิยิ้มกันยิ้มกันเร็วๆยิ้มให้สวยที่สุดเลยลูกเดี๋ยวจะไปประกวดลูกยิ้มยิ้มยังไงลูกยิ้มให้สวยที่สุดเลย โอ้ ไหนดูสิโอ้เป็นนางสาวไทยจริงๆด้วยอันดับแรกต้องไปขอร้องให้เขาเอานั่งกระทงก่อน แล้วก็ไอ้ดูสิตูดก็สวย ทำไมตูดถึงสวยคะ เดี๋ยวเขาสัมภาษณ์บนเวทีหรือจะตอบว่าไงคะ ตั้งแต่เด็กๆตอนคลอดแล้วค่ะ คือว่าคุณแม่ก็ใส่แพมเพิร์สให้ตลอดเลยค่ะตอนนี้ก็ยังใส่เพิร์สอยู่ <laughs> ตอนนี้สัมภาษณ์นี้ก็ยังใส่อยู่ค่ะแต่ว่าใส่เองค่ะตอนนี้เอ๊ะเดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนสัมภาษณ์ก่อนเนอะ ให้หนูสัมภาษณ์ก่อนไม่เอาตอนคุยสิตอนนี้มันไม่ได้คุยแล้วนี่ สวัสดีค่ะ อายิ้มหน่อยอายิ้มใส่กล้องหน่อยลูกแล้ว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 ยิ้มหน่อยละ หนูยิ้มหน่อย